สบายดีทุกคนตอนนี้เรามาหาหอยเนาะหลังจากที่อันฝน
รู้เลยล่ะฮะ
ฝนหยุดตกเนาะฝนตกแห้งเนาะทางบ้านอินและหลังจากนั้นก็พากันมาหาหอย หลายคนเนาะ งมหอย
โซล่าได้แห้งๆเลย
หลังจากที่ มันเนี่ยเราขึ้นมาจากดำนาแหละ
เห็นบ่ เขาไปก่อนไม่ได้เห็นนะฮะเนาะ
ฝนตกก็จะอันมาซอยเวียกกับเมือแล้วก็พากันมาหาหอย
เห็นบ่ตามบ่ไม่สนหน่อยฮะน้ำดำแถวนี้กินตามอยู่บ่
หอยสลี
โอ้หลายเถอะเนาะ ดำ
ฝนตกแห้งอีหลีมื้อ
อืม
มื้ออื่นเช้ามันแห้งกันเต็มแถวนี่ฮะ มันแต่มันอยากไต่ขึ้นฮะเด้
อะไรไม่ใช่บ่ มันหลายทางเลย
เออมาแล้ว
ผู
น้ำมันหลายทาง
ขาขึ้นบุแหละ ปลากวนแห้งมันก็ไปได้มันก็พูไปได้ฮะเด้เด้หาเอาหน่อยแม่
พูดขึ้นมากวะ
นี่แถวหญ้านี่เอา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 เหยียบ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 เบิ่ง
บ่เลิกบ่แถวนี้มีเบิด
เดี๋ยว
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
เออชมกันนั่นแต่ ผู้เฮือบ่บ่
คุณหา
หาเนาะ
บ่
หาหอย
บ่ลง
โอ้โถ
เอาเกิดฮะเป็นไงกัน
ถึงบาทตีนด้วย
ปั่นน้ำปั่นน้ำมันบ่บ้า
หอยเชอรี่ ฮะเอานี่แม่กระปูค่ะมันมันได้ นี่หอยเชอรี่
แล้วก็มันลงแหละ
เรือบ่ขึ้นมาโลตาแดงคู่
เอานี่แม่ โอ้ย นี่เลยทุกคน
ผู้ไม่ใคร โอ้แค่นี้เลย
อืมขณะเก็บเอาหน่อยแม่ผู้ถือกระสอบก็ได้เนาะอันนี้
นี่ยังหลาย ผู้สอบกับบาดมือเลย
ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ
โอ้เจ็บตายไปหมดเลยไม่เจ็บพวกนี้เนี่ย
<laughs> หอยเฮาเอานี่แม่กระปูค่ะตายลงอีกแล้ว
กูกูกอดมึงกูดีกว่าเบิ่ง
หอยกับบาดมือผู้หอยอันตราย
เออแบบพี่บอย
เอากระปู มันคลุคโลอยู่ยังไงนั่นน่ะงมหอยเด้อทุกคนมาเด้อมางมหอยนำกันเด้อทุกคน
มึงเช่าหาใหม่มึงเช่า
วิธีหานี่มันจะติดตรงกระสอบเนี่ย
หาอยู่นี่นะ
นั่นโหลดขาแดงกู้นะ
อะไรกัน
โอ้มันไปหานั่นน่ะ ยางห้องน้องครับ
นี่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 แถวนี่นี่ มีบ่
มันนานครบได้หมาตัวนี้ มันอยู่ในช่วยนานบ่
เอ๊ะสุดเลยเชียวนี่นั่นบ่
อ่าอยากมืดแหน่
ยังไงบ่ได้
มามันแจ้งโซลาร์เซลล์สิได้ตาคนมันแจ้งไปได้เลย
<laughs> ขนาดโซลาร์เซลล์ยังบ่ได้ หาก็ได้หอยได้นี่
บ่มีอัพแบบนี้
หั่นน่ะแม่นบ่หั่นน่ะ อืมโตะหน่วยบักใหญ่นี่คงบอกให้ดื้อขู่ไผขู่ลาว
มันยังไม่สอนเนาะ
แล้วก็เอามาถอกรวมกัน
โอ้บักกีนี่ไง ห่วยหวานตายแล้วมันยิน
นี่ล่ะย่างไปตามคันนี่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 มันจะมีคันตามนี่นี่ย่างไปโลดมันสิเกาะอยู่อันแถวอันหญ้า
ใช้คันมันพูดเลยคัน
นี่คันนี่เห็นบ่อันขนวดหญ้ามันก็บ่ได้ลึกไปได้นี่ย่างไปนี่นี่ บ่ได้ใส่เกิบแล้วว่า
เร็ววะ ขั้นบ่นี่
คันนี่ย่างไปนี่เห็นบ่หญ้าฮะซื่อ อืม
เดี๋ยวได้สิเลยเที่ยว
ซื่อซื่อ
เออมีรั้วบ่เห็นถูกแล้ว
เนมเด้อตีนค่ะก็มีได้ ซิดทางทางนี้หันดีที่สุดอย่าไปซิดมันก็ไม่ได้เลิกดอก ห่านสิปะเออฮะ มันก็ไปถือขึ้นขั้นนั่นเลย เบิ่งโลดแถวรักหาบางทีมันก็มาไข่
ไพ่นี่ลงไหมลงดำไหมไหม
<laughs> แมว มืดบ่เห็นเนาะเนียงดู
หนาวมันมีระบบเป็นหนาวผมเต็มที่นะ
เนียงดูเนียงดู
นี่นะแม่นานะเฮาเบิด ข้างนะเอาไปใช้กับไว้ลูก
อืมเหม็นควบอยู่เอ้ยก็เสืออยู่ <laughs> อันที่ที่เจ้าเนาะหาง่าย ได้เลยบ่ อ่ะเต็มกับมือไปได้ไหม
นี่ฮะหนักเปลี่ยนกระสอบบ่ เปลี่ยนกันต่อ หนักอะไรอย่างอ้อมน้องอีกเลย
เก็บหอยเด้อทุกคนหอยเซอรี่ มันขึ้นหลังจากฝนตกเนาะฝนตก ฝนหยุดตกเลยกะ หอยมันก็จะขึ้นเราจะ เยืองไปอบกินหรือว่าปิ้งกินกันเลย ได้บ่ในทางนี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ห้ามนี่ เออเอาบ่หาเหยียบเลยก็มันก็ นี่เห็นบ่ขึ้นมาฮอดพี่พี่พี่มันขึ้นมาเต็มอยู่พี่ นี่ทุกคนหอย
พุทธ ด่วน
มันจะขึ้นมาตามทางน้ำ ในนี่แล้วอาบอกให้มาเบิ่งนะ หาเห็นบอกมันก็กระจุกกระจูดอยู่ค่ะ มันหมักน้ำไหลเด้อ๋อหน่วยใหญ่ๆขนาด นี่ คน
ดับมันแหละมันอะ
อ้วนๆนี่ล่ะนี่ตัวนี้ นี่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 แม่นเบิดนี่ เจ้าเหยียบเบิ้งนี่เจ้าบ่อยากนี่นี่เบิ้งนี่ฮอดพี่แม่นบอกว่าบ่แม่น พี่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 นี่นี่นี่เต็มเบิดนี่แถวนี่แม่นเบิด ดอง
เหยียบเหยียบเหยียบเอา
เอาใช่เนี่ย
พี่พี่แถวนี่แม่นเบิดนี่
เหยียบเอา
<laughs> เราเมา โซลาร์เซลล์
มาทางนี้โซลาร์เซลล์นะ
โซลาร์เซลล์ยังอยู่หนอง
เจ้าของลงมานำนั่น
โซลาร์เซลล์ยังอยู่หนองผู้ใด
ต่างเนาะ
ตื่นมาเสียตายบ่อยบัว
เย้มาอยู่พี่บ่
นี่นี่ล่ะนี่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 
แบกเมื่อไปสิแบกเด้อเบิดแบกได้
นี่นี่นี่ นี่นี่
นี่
หาเวลามันผู
เหยียบเอาอาบอกอ่ะบ่ต้องอันนี้เออ
โอ้จะเห็นบ่
มันก็ มันก็มันเข่าไปส้นนี่นี่ล่ะบางเนี้ย
รูปอันนี้
ไอ้บ่ได้คันมาบักหลายหนึ่ง
ล่ะ
จับกำกับอยู่
เอา
ตัวน้อยหลายก็บ่ต้องเอาเด้อตัวน้อยหลาย
บ่เป็นหาบ่เป็นเนาะผุดเนาะ ย่อเจ้าของลงมาหานำเนาะ
อื้อหาบ่เป็นก็บ่เป็นนี่ล่ะเอ้ย
เอาลงไปไร
เบิดแล้วบ่เบิดแล้ว
เบิดแน่หาบ่เห็นอีก
บ่ขึ้นมาบ่พี่นะ
แหนมเด้อดิ แหนมเด้อดิ
อืมกินหอมเลย
หลายเติบเนาะได้อยู่คู่น้อยหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ
ก็เออได้เลย จะกล้าแล้วคุณหนุ่ม
อืม
พบเสร็จแล้ว
มื้ออื่นเช้าชุมโตตื่นเช้ามาแหละมาขึ้นมาเอาโลด เต็มอยู่คือเก่า
หวังตื่นเช้าได้ตื่นเจ็ดโมงแปดโมงเลยเบิ่งตามเบิ่ง
<laughs> ตามบึงทุกคนได้หลายนักบ่
ครับ
นักเติบเนาะ เขาไปเบิ่งเด้อติดตามเด้อช่องช่อง YouTube เอ้ยนะ ลูกสาวหลา Channel คนติดตามพันปลายเลย
ตัวเล่า
เออตัวล่าลูกสาวหลาอะไรกับ Channel
ถอยขึ้นถอยขึ้น ถอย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  รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
แปลกๆ
ถอยถอยถอย เอา
เข้าไปเบิ่งเด้อ
บ่รู้ในแค่อยู่มีเดียวบ่
มีมีในแคมนี่ชุดผมมันมี
ชุดลงไง
มันมี
มีชุดนี่มันหนักสุด
สุดยอดตอนเด็กเลยแบบนี้
<laughs> ให้บ่ให้คนน้อยเนาะให้คนน้อยถือ
นะ
ไปบอกคนสูง เกิดมาสูงแน่นี่แล้ว
นะเด็กเตี้ยคือเจ็บเอง
นี่ใช้โซลาร์เซลล์มาเถิด มันมืดมันบ่เห็นนี่ ถ่ายคลิปนี่
ไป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  นี่นะนี่หอยนี่โอ้ย
นี่ใช่เอ๊ะ
นี่
<laughs>
นี่เห็นบ่นี่นี่
มันหน่วยน้อยมันหน่วยน้อย
นี่ โอ้ยใช่เลย
<laughs> มันหลายเนี่ยนะมันอยู่ในห้องหยา เด็กกระต่ายไปเลย
ชุดที่ฮอดเลยเนี่ยตัดชุดใหม่แล้วเนี่ย
หันไปเอา ตอนนี้เราก็สิไปเบิ่งอีกทางน้ำหนึ่งคือมันมืดก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยทุกคน เพราะว่าอันตอนกลางคืนเราไฟเราบ่เพียงพอเนาะเราอยู่นา แล้วก็บ่ได้ถืออันไม้กันสั่นมาพร้อมมันก็สิสีสั่นๆแด ทานี่ทานี่ หามเนาะ อันนี้หามหามหอย <laughs>
เด็กมันเป็นแบบอันนี้เขาขึ้นสุด
เด้เด้ผู้อยู่นี่ นี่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  แม่นบ่ดำดำอันนี้แม่นบ่บ่แม่น ไล่บ่นี่นี่ คำคำไล่เลยมั้ย
เขารีบออนไลน์นะ
อืม เพิ่นอยากให้เอิ้นไปเป็นหมู่ติ
แบกนะ
ไปขึ้นนู่นพู
อ่ะเบิดเลยไปเลยทางนี้นะ
ไปเลย
ขึ้นไปเบิ่งผลงานเฮาเฮ็ดมานี่เนาะ
ผลงานดำหน้ามือของผมยังไรเนาะ
เป็นอะไร
ตัวผู้ตัวลูกเนาะ
เป็นอะไรดำนามื้อนี้หากินหยังแน่
เราไม่มียังเสียหานอน
สัมภาษณ์เนี่ยไปไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ นี่ใช้โซลาร์เซลล์นะ
ไปสัมภาษณ์เลยนะ
ผมมาสัมภาษณ์ดูเป็นอะไรนี่นี่ค่ะผลงานนี่นี่ค่ะสำเร็จอยู่ ได้เรื่องขี้ดินถมหมดเลย
เปลี่ยนลงหน่อย
เรื่องเลย
เปลี่ยนลงเอา
เออ ทีมันก็ไหลลงจากมันก็ลงที่มันก็ทมตอนนั้น
อะไรมันคือถมแบบสิ
ผมก็มันมันเป็นเนาะ
เออ
เฮียถิ่นมากแต่บ่มีหยังหลายเนาะ
มันกับบ่เห็นซ้ำทุกคน <laughs> มันมืด
ของทวนเดียวก็เป็นช้างชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นอะไรดำน้ำนี่ฮะสัมภาษณ์ดู
เหนื่อย
เมื่อยไหมกินยังแน่อาหารสรุปย่างหอยต่อหลังจากที่อันกินเลือดแปลงแล้วโอเคโซลาร์เซลล์โอเค เห็นชัดเจนเลยนี่ยังนั่นแหละ <laughs> ตัวนี้ก็กำลังสิเมื่อ เมื่อเที่ยง ใส่สีสั้นๆในเด้อทุกคน ย่างซ่าๆดีกว่า
สวัสดีครับผมเด็กการหอย
พ่อบอกว่าผู้การหอยกับว่าหนูมิ
มือไม้ฮัดก้านดิ
เป็นอะไรครั้งแรกบอกหรือว่าลายเดือแล้วเนาะ สัมภาษณ์น้องๆฮะ
เบิ่ง ที่นี่
ตายครั้งแรก
ครั้งแรกนะ <laughs> จะพอแล้วหอยผู้อยู่กับเอาบ่เป็น สิการเขียดต่อบ่หรือว่าแนวใด
จากกระหมูมันนั่นได้มากเพิ่งคู่
ได้เครื่องคู่
บักหงาลาย
เอาอยู่เงินไป
ขายบ่
มันเป็นสายเด้อเขาก็เอาแบบ
อ้าว
หักบัวลายเนาะหักบัวลายไปตอนนี้เนาะ
บ่เห็นอย่าบังอย่าอย่าบังแสงไฟ
บ่หลายแล้วมาเลี้ยงมาเอามื้อน่ะ มาเลี้ยงมาเอามื้อน่ะมื้อนั้นเป็นกระเถิงสอบผมบ่
เฮาก็สิเมื่อเที่ยงเนาะ
โอ้ยน่ะก็หาเงียบพร้อมหา
หลังจากที่เฮางมหอยได้แล้ว
ปล่อยไป
นะเนี่ยคือเรื่องนี้มันอะไร จับป่านี่หลับป่าอีก